เมื่อล่าสุดมาริโอ้กับแฟนขี่รถวินเทจมาก็ทำให้แฟนๆได้แซวเลยนะครับว่ามาริโอ้จะไม่มีเงินซื้อรถหรูๆเลยเด้อแต่ความเป็นจริงแล้วแฟนๆทุกคนก็รู้ดีละครับว่ามาริโอ้คือนักแสดงที่มีความสามารถและมีความสวรรค์สุดๆมาริโอ้ถ้าหากจะซื้อรถหรูๆสักคันหนึ่งคงจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาแน่นอนครับแต่มาริโอ้ก็จะเป็นผู้ชายสบายๆนะครับสไตล์วินเทจเลยก็ว่าได้ครับมาริโอ้ชอบสะสมของที่เป็นวินเทจอยู่เสมอครับไม่ว่าจะเป็นวินเทจเกี่ยวกับการ์ตูนไม่ว่าจะเป็นวินเทจเกี่ยวกับรถหรือของเก่าถือว่าชอบจริงๆครับผู้ชายคนนี้แล้วเวลาขี่ไปไหนมาไหนก็จะโดนแซวอยู่เป็นประจำนะครับโดยเฉพาะเวลาที่ขับรถพาแฟนไปไหนมาไหนแฟนคลับก็จะแซวว่ารถของมาริโอ้ไปไหนมาไหนก็จะชิวๆแบบนี้เสมอ บางทีแฟนที่นั่งด้วยอาจจะโดนลมจนหน้าดำเลยก็ได้ก็เป็นการแซวเล่นสนุกสนานไปนะครับแต่จันจิก็คงจะเข้าใจดีว่ามาริโอ้ชอบสไตล์วินเทจแบบนี้ถือว่าน่ารักไปอีกแบบครับ